สวัสดีครับ วันนี้ผมมาส่งงานติดตั้งไฟ Ambientlight ในรถอ่า CLS นะครับ ตัวนี้ตำแหน่งในการติดตั้งผมจะติดเป็นตำแหน่งที่เดิมนะครับ ตำแหน่งที่เดิมก็จะมีนะครับ ตรงที่ประตูนะครับ จะเป็นแสง soft ลงมานะครับ จะเป็นแสงฟุ้งนะครับ ที่คอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางจะชัดหน่อยนะครับ อ่านะครับ ที่กลางประตู ที่สองมือเปิดก็จะเป็นตำแหน่งที่เดิมนะครับ ผมเปลี่ยนหลอด อาร์ จี บี นะครับ ก็คือสามารถ control เปลี่ยนสีได้ ก็จะมีตำแหน่งสองเท้าหน้าหลังนะครับ ซ้ายขวา อันนี้จะเป็นข้างหลังข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะไม่มีการ modify รถนะครับ ผมติดตั้งในตำแหน่งของแท่งอะคริลิกเดิมเลยครับนี่ ส่วนเวลา control นะครับเรา control ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย แต่ผมจะลองเข้าแอปพลิเคชันแล้วก็ปรับสีให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวรอเชื่อมต่อแป๊บนึงครับ อ่าเริ่มต้นที่เมนูที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเมนู Welcome ครับ เราเปิดรถครั้งแรกนะครับ เขาจะบูตกล่องมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ บูตสีรุ้ง พวกนี้เราสามารถเลือกสีได้นะครับ เราจะให้เป็นสีธรรมดาก็ได้นะครับ หลังจากที่เขาบูตเสร็จเขาก็จะตัดไปเป็นสีที่เราตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างตัวนี้ผมใช้เป็น Random อยู่นะครับ อ่า Random คือสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นอ่าฟังก์ชันของไฟวิ่งไฟรุ้ง เราแก้ไขในแอปพลิเคชันได้เลย เนี่ย แอปพลิเคชันตัวนี้จะเล่นง่ายนะครับ เพราะแอปพลิเคชันเป็นแอปพลิเคชัน Ambient Light เลยตรงตัวเลย อ่า อันนี้คือตำแหน่งที่เดิมนะครับ ในเรื่องของความสว่างของตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่เดิมตำแหน่งเดิมของการดีไซน์ในเบนซ์นะครับ และอีกอย่างเราก็สามารถปรับในเรื่องของความสว่างของแสงได้ เนี่ยครับ เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ความสว่างเราสามารถปรับจากมือถือเราได้เลย หรือว่าเราต้องการสั่งปิด อ่า เปิดไฟส่องเท้า ไฟส่องแก้วนะครับ เนี่ยครับ ผมจะปิดไฟส่องแก้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ อ่า ไฟส่องแก้วปิดแล้วครับ ผมเปิดไฟส่องแก้วนะครับ นี่ ใช่ครับ อันนี้คือตำแหน่งที่มือเปิดเดิมนะครับ ที่ส่องแก้วอันนี้ใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งเส้นของที่เดิมนะครับ ตัวนี้จะไม่ดัดแปลงรถนะครับ หน้าหลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางครับ ตัวนี้ฝั่งขวาก็มีครับ ที่คอนโซลกลางฝั่งขวา แล้วก็ประตูฝั่งขวา เออ โอเคครับ ยังไงฝากผลงานการติดตั้งไฟ Ambientlight ในรถ CLS ไปด้วยนะครับ สำหรับรุ่นอื่นๆ ลูกค้าสามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ผมมีเกือบทุกรุ่นครับ ตัวอย่างในการติดตั้ง โอเคครับ สวัสดีครับ